นักเรียนคะขั้นตอนการทำแผ่นพับคุณครูให้ดูตัวอย่างก่อนว่าแผ่นพับที่หนูจะทำกันมีลักษณะอย่างไรนี่เราจะทำแผ่นพับที่เป็นเหมือนกับแผ่นพับ ขั้นตอนการ ทำน้ำแตงโมปั่นดูนะคะก็จะมีชื่อมีรูปจัดทำโดยเสนอใครโรงเรียนใช่ไหมคะมีน้ำกระเจี๊ยบโซดา มีน้ำมะนาวโซดาน้ำอัญชันอันนี้คือตัวอย่างนะลูกวิธีการทำเราจะทำในโปรแกรม PowerPoint หรือเราจะเปลี่ยนไปทำใน Canva ดี เราทำใน PowerPoint ก่อนเนาะวิธีการนักเรียนเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาค่ะ กระดาษสีขาวแล้วไปที่ Design เลือก ไซส์สไลด์ แล้วตั้งค่าหน้ากระดาษเป็น A4 นะลูกนะ เลือกเป็น Landscape หรือว่าแนวนอนกดโอเค เราก็จะได้ดังรูปจากนั้นนักเรียนไปที่ Google ค่ะ แล้วลูกก็ search พื้นหลังแผ่นพับนักเรียนก็ใช้คำว่า BG แผ่นพับ ลอง search สิ BG แผ่นพับโอ้ขึ้นมามากมายเลยใช่ไหมคะนั่นเห็นไหมแจกฟรีแผ่นพับแจกฟรีพื้นหลังแผ่นพับ แจกฟรี template แผ่นพับสวยๆเราลองเข้าไปดูซิเขาแจกฟรีเนี่ยเราก็เข้าไปลูก ดูสิ แล้วเราก็ คลิกดูตัวอย่างนะคลิกดาวน์โหลดที่นี่ อันนี้เราเอา template ที่เขามีให้หนูเห็นสัญลักษณ์ดาวน์โหลดไหมคะกดดาวน์โหลด เขามีให้เราฟรีเราก็ไปกดดาวน์โหลดมา มาไหมเอ่ย รอสักครู่ ถ้าเขาให้เราลงชื่อเข้าใช้ Freepik ลูกก็ลงชื่อเข้าใช้ก่อน ต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะ ก็ใช้ Google อีเมลของเราตามปกติ เนี่ยถ้าลงชื่อตรงนี้เข้าใช้แล้วปุ๊บดูนะคะนักเรียนกดดาวน์โหลด กำลังรอเนี่ยน่าจะมาละ กำลังรอ เราก็จะได้พื้นหลังแผ่นพับที่สวยงามจะใช้ที่เขามีอยู่ใน PowerPoint ก็ได้
ขึ้นเครื่องบินแล้ว
มาหรือยังเอ่ย นี่ดาวน์โหลดและฟรีดาวน์โหลด มาแล้ว อ่ะแล้วก็ดาวน์โหลดอันนี้ด้วย อันนี้ดูสวยนี่ดูสวยครูก็ชอบ คลิกดาวน์โหลด ดาวน์โหลดฟรีอ่ะพอเราดาวน์โหลดได้แล้ว อันนี้แบบที่เราโหลดฟรีนะนักเรียนดูบนกระดานก่อนนะคะ ดูบนทีวีของครูก่อน พอเราไล่แล้วหนูกดนี่เลยลูก แสดงในโฟลเดอร์ คือเขา zip ไฟล์มาเราจะต้องแตกไฟล์ก่อน คลิกขวาดูนะคะ ดูบนกระดาน Extract แล้วเราก็เลื่อนดูโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์